สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอน สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาเพาะกันคือเก่าอยู่ที่ช่องบ่าวไซ ตอนนี้ครับบ่าวไซกำลังจะไปเก็บเห็ดซอยแม่ไปเก็บเห็ดซอยแม่เห็ดออกอยู่ข้างหัวแม่เอิ้นว่าเห็ดออกหลายหลาย ไปเบิ่งภาพบรรยากาศตอนบ่าวไซไปเก็บเห็ดซอยแม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนบัดนี้ ป้าโถเห็ดสมาลายแท้แม่
เห็ด สบายดีพี่น้องเก็บเห็ด เห็ดคอน
เฮ็ดหยังอันนี้
หลายหลายเห็ดขาว จนคอนสิบินป้าทุกขักอะไร
ป้าโถ
นึ่งกินบ่หรือแกงเอา
หลายเลย
หลายหลายอยากมาชนแมวก็จะเก็บปุ่น
โอ้ ด้านนะ
นั่งเก็บบ่ได้
ออกลายเลยนะ
ว่าอย่าเอาแต่ดอกน้อยเน้นดอกใหญ่ดอกน้อยจงไว้ขึ้นนำกัน
เอาไว้ก่อนเก็บซอย
ของมันอันนั้นดิมันตีบกัน
เมื่อก็เกิดอีกได้ดีเนาะ
เกิดนี่เด้ดอกน้อยจงไว้เด้อ คำมันห่างกัน
เด้ดอกใหญ่ด้านนี้
คำมันอัน ที่กันแล้วมันอ่อนกัน ฉันจับอ่อนหมดเลย มันจะต้องมันค้อนนี่เคยอ่อนมันมีเสือมันอยู่ บ่จูดไผ่จูด
อ่าลายเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดกะ
ตัวนี้เฮ็ดหูนูคอนนี่เฮ็ดหู
คอนเห็ดหูหนูคอนเห็ดขาว โอ้ขอกระจูดลายต้นเตอะลายอัน ลายคอนเตอะไปขั้นป้าไว้ดีเนาะ
เออ เออจะว่ามันมีชื่อมันจูด จงไว้ มันมีชื่อมันอยู่นี่เลยมันออกประจำ
เก็บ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  ลายเลย
ดอกหน่อยจงไว้เด้อ คำมันบ่ เห็ดขาวธรรมชาติ มันออกตามธรรมชาติ ค้อน
เห็ดเลยปลูก
ค้อนไม้อัน
ก็ไม่ม่วง
เออไม้ม่วง
ถามก่อน
ธรรมชาติ เจ็บแอว มันไล่
พี่น้อง
ป้า ขัดเอามดตัวหน่อยตัวยังนี่แหงบ่
บ่ใส่กัน ผมยังอ่องตองอยู่พระท่านอาพอน้ำ
มันก็ตื่นบ่ ตื่นแต่หึงหบ่ทันได้อันนั้นเกือไก่เกือเป็ด
ตื่นมาแล้วก็เกลือไก่ล้างถ้วย
เจ็บแอว เห็นบ่เฮาเห็นอยู่โขกอยู่ป่าน่ะจนแก่ อันนี้มันอยู่ใกล้เลย ถ้าพอดีกินแล้วจังเอาแซ่บ พอดีแซ่บเก็บช่วยกันเนอะบ่แล้วนะ
เจ้าให้คอยเก็บดอกหน่อยเอาไว้
ดอกน้อยเอาไว้นี่บ่ดอกมันเอาไว้
นี่ใส่เอาไว้นี่
เออเอาไว้หางอย่าบายเด้อบายมันเนาะ เก็บเอว
บ่บายกับบ่บาย เก็บอย่างเดียว
เก็บเอวได้หนักมันเก็บเอว
แต่ว่ามีเท่านี้บ่เดี๋ยวเบิ่งในทางข้างพวกก็มี
ลายนี่เอาในดอกอีกทางบ่ไงบ่ไง นี่ดอกว่า ว้าได้ลายคันชื่อนี่ห้วย จักพันนี่ บงกองสิบพันสิบพัน เก็บเอว เอาข้างนี้เนี่ยดอกมันยัง
เฮ้ย
ยัง
ผมคือ
เออนั่นนั่นบนเห็ด เขามากินเห็ด
นี่นี่นี่
เอาไม่ดอกบางไง
บ่มีแมงงอดบ่
เลี้ยวกันเบิ่งเอาบ่มีหยังดอก คันบ่ขาค้อนตัวนี้อ้อเด้
เบิ่งขอชื่อกึ่งขาค้อนตัวนี้ออก นะ แม่ดึงไปเป็นค้อนตัวนี้
ป้าทุ
มันอยู่ไหน
ดึงบ่ได้เลยนัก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 
เบิ่ง
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ผู้
เออพี่นางมันอยู่ลูก
อ่าเถอะเถอะเถอะพี่น้องเอ้ยลายก็ลายแต่
มันอ้อแย่กันอ้อแล้วมันดอกบ่ใหญ่
บ่ยป้ามัน คันว่าป้าอีกประมาณมือหนึ่งมันสิใหญ่เท่านี้แล้วแม่
ๆใหญ่แล้วมันบ่แซ่บได้ใหญ่ละ สำนี้ผู้ดีแซ่บ พอไปยังอันนี้เอาไว้ตอนเพ ตอนเพใหญ่กว่านี้
ป้ามันใหญ่บ่
เออ
พอแล้ว
ตอนเพใหญ่กว่านี้เอาหมดแล้วค่ะ
สิพากันพอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ลายเลย
บัดตอนเพเก็บไหม
ของตอนเพนจะสิมาเก็บใหม่ให้มันให้มัน
นู้นไปไหม นู้นไปไหม
ให้มันใหญ่กว่านี้
มันสิเต่งเห็ดเอาแนวนู้นมา
อันนี้นุ่นก็ได้
เอาใส่เออ
อืมละ
พอ ไป
ว้าได้ลายเลย อยู่แก่หูอะไรมันออก หลังจากไปเก็บเห็ดขาวมาแต่คอนแล้วก็ตอนนี้ก็อีแม่ก็กำลัง
ตัดตีน
ตัดตีน
ตัดตีนเห็ด
ตัดตีนเห็ด มีเมียเดียวผมเจ้าและตัด
ตัดช่วยกันมันจะแหลกมันได้ เล็กช่วยกัน
ถ้าก็บอกมีตัดเป็นมีก็แก๊กๆแล้วเนาะ
อยู่ห่างเนี่ยดอกนาดอกใหญ่ตัวที่เราดอกน้อย มันสีกันทึก
ไอ้ตัวตัดนะ
ตัวไว้ที่ใช้เหมือนเอา เก็บไว้ตลอดบ่มีอยู่ค่ะ บัดสิตัดจังน้อยหญ้านี่
ตัวนี้ก็บ่ตัด มีดมันบ่เข้าก็
มือจะอยู่ในสู เสียแล้วมันบ่ไหวบ่นั่นเลยเสีย บ่เอาไว้บ่อนเก่า ว่าสิตัดนั่นตัดนี่
ตะกี้ห้อยไว้นั่นแหละ
ห้อยไว้บ่อนนั้นทงยางนะ ทงยางโหลนเก็บไว้อยู่คู่บ้าน เพื่อดูมึงบ่ได้ ลงเลย ลงบ่ได้
จะเช็ดน่าได้กินอันนี้ไหม
แกงก็ได้ นึ่งสุกก็เสร็จ
หนึ่งซุป
อืม แล้วแต่สิเฮ็ด
เห็ดขาวกับเห็ดบดนี่คือกันบ่
คนละแนว
อุ้ยแต่เสียดายอีหลีเนาะขอนหัดจูดบ้าหลายๆนะ ท่านปะไว้
ว่าไว้มันก็
สัมเพาะเออมิกเออมิกเราเห็นเราจะว่าอย่าอย่าจูดได้อย่าจูดได้เอาไว้ได้แล้ววะ
บ่อีน้อย
เออน้อย
อย่าจูดได้มันเป็นโคนอันเฮ็ดออได้
จะสมจะกิน
กับเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอัน
เอาเสื่อนมาใส่ก็ได้ไหมเขาว่า
บ่ใส่แต่บ่ใส่ซื้อ มันเป็นเองมัน แซ่บธรรมชาติ
มันก็มีเสือมันอยู่
อันนี้ก็มีเสื้อแล้วมันจะออก เสื้อบ่ออก ออกแต่ค้อนออกค้อนบ่ออกก็บ่ออก คันออกหมดคู่ค้อนหอยเก็บได้เทื่อละห้า มันค้อนอะไร ตัวบ่ออกก็บ่
เชื่อเชื่อไก่กระซ้อสอ
ไก่ก็ย่าเฮ็ด คักคัก เห็ดหูหนูเห็ดขาว ซ้ำสิกิน มันมีเสือ
เดี๋ยวนี่ตีนมันนี่ก็ไปถิ่มแถวผม
ทิ่มเฮาทำ เห็ดโปบ่ออกปีนี้เนาะ ปีก่อนนั้น แถวห้องน้ำนะว่า
แต่ว่ามีดพวกเขาเลยเห็ดมันมุน
มันเข้าเมี่ยงบ่น่ะ
เขาแม่นแต่ปลายมันนี่แหละ อยู่ปลาย
มันเป็นหลังเป็นอะไร บ่ทูซะก่อน
บ่บ่อนบ่อนนี้บ่ได้เข้าบ่อนเฮาปาดเด้ เข้าเมียงไปอยู่พี่
ล้างดีๆ
มีแต่นำบ่ได้เข้าเมียงบ่นะ
โอ้ย บ่เข้า
มีดงาม
เอาแต่ของแท้บ่เอาของปลอม นี่
อันก็มีดเปียดคือกันนี่แหละนี่กะ จะว่ามีดไทยบ่นี่ มีดเปียดเอออ๋อ กุดเลยนิ้วชี้ข่อย กุดเลย บ่มีนิ้วชี้เลย กุดเลย
เฮ็ดคือไวยากลนะวะนี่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  กุดแล้วกุดแล้ว
เช้านี้ จะเราก็จะไปหาอาบน้ำใส่หน้าได้นี่ เออหายกยกกามก่อน
ป้าพระสิยกดุ สองสามมื้อเทื่อหนึ่ง
ผ้านี่ก็บ่ได้ยก
มื้อซืนได้ยกเลยได้ มื้ออื่นจึงยกมื้อเช้าตื่น
บ่แม่นยกให้กล้ามใหญ่แล้วออกกำลังกายแขนซื่อๆ
ผิดละเถอะเขาบอกว่าเฮ็ด
ตอนนี้ก็ สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โธ่สิแล้วบ่ทันได้ครึ่งอย่าเว้าสิแล้วเด้อน่ะ เออ เฮ็ดเด้อ
คุณแม่เอ๋ย เพิ่นว่าบ่ทันได้ครึ่งผู้ได้ครึ่งเลย
เอามาตัด
ตัดได้ครึ่งหนึ่งเลย เอาล่ะพี่น้องมาฮอดเวลานี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบมกแล้วล่ะขอบมกขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไซเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไซแหน่เด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพบกับคำว่าสบายดี
สบายดีบ๊ายบายกินแกงเห็ดแซ่บๆอร่อยนัวๆ
บ๊ายบาย
อร่อยนัวๆ